ใจที่จะมาสมัคร Sunday Market The Show Up to You Show อะไรก็ได้ สามารถติดต่อได้ทางไหนครับน้องเอมครับ
ก็สามารถติดต่อได้นะคะที่เบอร์โทรนะ 038 นะคะ 301041 ถึง 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะคะ www.sundaymarketpattaya.com นะคะ
นะครับหรือว่าจะเข้าไปที่
หรือ
Facebook ก็ได้
ใช่ Facebook ก็ได้
นะครับ
Facebook The Show
ก็ add เข้าไปที่ Sunday Market พัทยานะครับ นะครับ search เข้าไปที่ Sunday Market พัทยานะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่ Facebook ของที่ตลาดนะครับ และในนั้นจะมีกลุ่มของโชว์อะไรก็ได้นะครับสามารถ
โชว์ใช่ค่ะ
add เข้าไปได้เลยทีเดียวนะครับเอาละครับโชว์ชุดแรกนะครับ sample กันไปแล้วนะครับ เรียกว่าเรียกน้ำย่อยกันไปหลายคนนี่ถึงกับตะลึงกันไปแล้วนะครับนะวันนี้ยังมีอีกหลายโชว์ให้คุณตะลึง
ใช่
พร้อมจะชมโชว์ชุดที่ 2 หรือยังครับ ดีมากนะครับ
จ้างมาแพงไหมเนี่ยคนนี้
อะไรนะ
<laughs> จ้างมาแพงไหมเนี่ย
รับจ้างกรี๊ดอย่างเดียวเลย <laughs> นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ชุดที่
ชุดที่ 2 ค่ะ
2 ครับ
สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกๆท่าน หนูชื่อเด็กหญิงอาทัยรัตน์อาสาสิงห์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแอน วันนี้ออกมาขับร้องในบทเพลงที่มีชื่อว่าสาวเพชรบุรี ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ หนุ่มทุ่ง กระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น มี หนุ่มชาวกรุง ฝากความรักไม่มุ่งไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใครลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคมสุดระทม แสนทรมาน มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้งจวนเสียดฟ้า ท้อ บนโลกมีเพียงต้นหญ้า วาสนา จึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอ ถามสักคำยังคุณคง ทุ่งกระโจมทองไง มีสอง ใจ ขอบคุณค่ะ พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวยจะแบ่งเงินที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยกราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย ถ้าเมื่อไรไปดูนะพ่อชอมตรูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุ่มเดินเท้าแถวสวนลุมแล้วให้ไอ้หนุ่มงงงวย พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรืองโอรานคงจะเทียมวิมานเพราะทุกย่านคนรวย ถ้าเมื่อไรไปดูนะพ่อชอมตรูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้าแล้วไปซื้อขนตาเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้พาหนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอรานคงจะเทียมวิมานเพราะทุกย่านคนรวย ถ้าเมื่อไรไปดูนะพ่อชมทรูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วโกงแล้วไปซื้อยักษ์ทรงเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย
น้องแอนหทัยรัตน์ครับ